ไม่หวานเลยใช่ไหม
เข้ม เอ็งทำอะไรกับพี่ไว้ฮะ เล่นแบบนี้ทุกวัน ยังไงเข้มยังไงเข้ม แหมบอกเจอกัน ของขึ้นว่ะ ยังไงยังไง ฮะเข้มยังไงเข้ม
ได้ดิวะ
เข้มเข้มเข้ม พี่คุยกับลูก เดี๋ยว
มา
เข้มพี่คุยกับลูก
เข้มเป็นไร
เข้มขอบคุณมากสำหรับ ทั้งอะไรเนี่ยนะขอบคุณมาก
อ๋อ
สุดยอดเลยน้อง
เห็นพูดชื่อเข้มเข้มก็เลย
ไม่เข้มเข้มขอบคุณมากทุกอย่างอ่ะเข้มอ่ะ ขอบคุณมากเข้ม
อย่าเล่นกับระบบน้อง เข้าใจนะ
อะไรได้ยินด้วยเหรอ
นี่นั่งอยู่ตรงนี้น้อง อย่าล้อเล่นกับระบบ
ครับ
โอเคไหม
ครับ เข้มขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่น้อง อ๋อปืนยิงไม่ได้มีนี่โอ้ ไม่ปืนโอ้ยกูสรรหามาเล่นจริงๆเลยไอ้
ไก่ไก่ซ้าย
ไก่ไซ
ไก่
ไก่ไซคอ
ไก่ไซคอ เขาจริงจังแล้วอันนี้โหดมากนะสามารถฆ่าหนูได้เลยนะ
โอเค
มองหน้าปุ๊บไปคือ หนูอยากดูแลนายค่ะ อยากดูแลนายค่ะ ก็เลยคือมันอย่างนี้ค่ะนาย เข้ามานะ
โอเค
ด้วยความกลัวเขาเป็นคนโหด
นั่งดูเป็นหนังกลางแปลงเลย
มันจะเข้ามาด้วยความ
ละครเวที
อ่อนช้อย
มันอยู่กับยอมแล้วอยู่กับยอมแล้วอยู่กับยอมแล้ว มันอยู่กับยอมแล้ว
วางเขาลงนะมันจะวางเขาลงแต่ว่าในใจมันจะ กูกลัวตายอ่ะแต่กูแม่งก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อนค่อยๆแกะ หน้าแทบจะชนหน้าเขาแต่ว่า ให้มันมีความรู้สึกตรงนี้มีมิติแกะหนึ่งแกะสอง
กลัวเสาวอจิ้มยอมชิบหายเลย
สองปุ๊บแล้วก็กำลังจะเข้ากำลังจะจับปุ๊บผลักปึ้ง
ว่าเรื่องนี้มันจบแล้วมันก็ไปแนวไอ้วีแล้ว
ตกใจแล้ว
รู้จักไอ้สัตว์
ตกใจดึงขึ้นมาปั๊บ
วีพาเขามาแนวเดียวกันนั่นแหละ
มอง
ไอวีเอ้ยวีเอ้ยไอวี
ครับเอง โดนตบ โดนตบปุ๊บโดนตบปุ๊บเนี่ย มันจะเข้ามากมันจะแบบกูโดนจับได้กูตายแน่นอนเนี่ยแค่ความตายเรื่องเดียวเพราะว่าอันนี้มันผิด พี่ออฟนอนอยู่แล้วนะ นิดเดียวเมื่อกี้มัน พี่ออฟนอนอยู่แล้วนะ
<laughs>